สื่อการสอนออนไลน์ วิชาภาษาไทย เรื่องการพูด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 การพูด การพูด หมายถึง การถ่ายทอดความต้องการ ความรู้ ความคิด ความรู้สึก อารมณ์ ประสบการณ์ และอื่น ๆ จากผู้พูดไปถึงผู้ฟัง ผ่านถ้อยคำ โดยมีน้ำเสียง สีหน้า แววตา และกิริยาท่าทางประกอบการพูดด้วย เพื่อให้ผู้ฟังเกิดการรับรู้และเกิดการตอบสนองได้ตรงตามจุดประสงค์ 3. การพูดโน้มน้าวใจ เป็นการพูดให้ผู้อื่นเชื่อถือ เปลี่ยนแปลงความคิด ทัศนคติ ความเชื่อ หรือมีความเห็นคล้อยตามความคิดของผู้พูด หลักการพูดโน้มน้าวใจ 1. ใช้ภาษาเชิงเสนอแนะ ขอร้อง วิงวอน และเร้าใจ ไม่บังคับขู่เข็ญ 2. แสดงเหตุผลประกอบที่หนักแน่น ทำให้เกิดความเชื่อถือ 3. เสนอทางเลือกให้เห็นทั้งด้านดีและด้านเสีย 4. สร้างบรรยากาศให้สนุกเพลิดเพลิน ผ่อนคลาย สบายๆ ไม่เคร่งเครียด 5. พูดให้เกิดความรู้สึกเห็นด้วยอย่างแรงกล้า และเร้าใจให้ปฏิบัติทันที ลักษณะของสารโน้มน้าวใจ 1. คำเชิญชวน หรือคำแนะนำให้ทำอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ส่วนรวม เช่น การแต่งคำขวัญ เพลงปลุกใจ แถลงการณ์ 2. โฆษณา มีลักษณะดังนี้ ใช้ถ้อยคำที่แปลกใหม่ สะดุดหู สะดุดตา ใช้ประโยคหรือวลีสั้นๆ ใช้กลวิธีโน้มน้าว โดยชี้ให้เห็นคุณภาพของสินค้า เนื้อหาของสารโฆษณามักขาดเหตุผลที่หนักแน่น ใช้วิธีนำเสนอโฆษณาตามสื่อต่างๆ ซ้ำๆกัน ตัวอย่างการพูดโน้มน้าวใจ ครูฝากต้นกับไม้ให้นั่งกับแก้มได้ไหม แล้วช่วยครูดูแลเพื่อนด้วย นักเรียนสังเกตไหมคะ จากประโยคการพูดโน้มน้าวใจประโยคนี้ จะมีลักษณะของประโยคภาษาเชิงขอร้องประกอบอยู่ด้วยนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่ 2 ครูรู้ว่าเป็นภาระหนักของแก้ม แต่ครูดูแล้วว่าแก้มทำได้ เพราะแก้มเป็นเด็กดี มีน้ำใจ ชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้ว นักเรียนสังเกตประโยคนี้นะคะ ว่าประโยคนี้จะมีประโยคแสดงเหตุผลประกอบอยู่ในประโยคด้วยนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่ 3 แต่ถ้าแก้มทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ครูจะลองคุยกับคนอื่นดู จากประโยคนี้นะคะ นักเรียนสังเกตเห็นว่าจะเป็นประโยคที่มีลักษณะของการเสนอทางเลือกอยู่ในประโยคค่ะ สรุปนะคะ การพูดโน้มน้าวใจก็คือการใช้ประโยคในลักษณะของการขอร้อง ไม่บังคับขู่เข็ญ มีเหตุผลให้ผู้ฟังรู้สึกด้วยกับเรา และอยากที่จะปฏิบัติตามในทันทีค่ะ 4. การพูดโต้แย้ง เป็นการพูดแสดงความคิดเห็นที่มีต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มักจะมีสองประเภท คือ เห็นด้วย และไม่เห็นด้วย หลักการพูดโต้แย้ง 1. ใช้คำพูดสุภาพและน้ำเสียงนุ่มนวล 2. ใช้เหตุผลสนับสนุน เพื่อแสดงให้เห็นว่าไม่ได้ใช้อารมณ์หรือความรู้สึกส่วนตัว 3. เลือกแสดงการโต้แย้งในเรื่องที่สร้างสรรค์ 4. ไม่พูดส่อเสียด พูดสอด หรือแสดงกิริยาอาการที่ไม่เหมาะสม เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆสำหรับเรื่องการพูดของเราในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการพูดเป็นสิ่งที่สำคัญ เด็กๆลองเอาไปปรับฝึกใช้กันนะคะ แล้วอย่าลืมหมั่นกลับมาทบทวนบทเรียน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมทบทวนกันค่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ